ยังคงต้องส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องนะครับผู้ชมครับแม้ว่าจะมีกระแสข่าวดีว่าหนุ่มเอสกันตพงศ์เนี่ยออกจากห้อง ICU มารักษาที่ห้องปกติแล้วแต่เจ้าตัวก็ยังคงไม่ได้ฟื้นตัวนะครับล่าสุดนะครับคุณคริสติน่าภรรยาของคุณเอสกันตพงศ์เนี่ยเขาโพสต์ว่าเปิดดูรูปในมือถือของเพื่อจะดูรอยยิ้มที่สดใสของสามีเนี่ยแทบจะทุกวันเลยนะครับหนทางจากนี้เนี่ยอาจจะยากลำบากและระยะทางยาวไกลแต่ก็จะพยายามเข้มแข็งภาพที่โพสต์นี่ก็เป็นภาพนะครับการจับมือกุมมือกันของพ่อแม่ลูก3คนที่รอคอยปาฏิหาริย์นะครับแน่นอนว่าลูกสาวเนี่ยก็ร้องหาคุณพ่อคือคุณเอสเนี่ยอยู่ ข้างๆเตียงที่โรงพยาบาล เนี่ยครับคุณผู้ชมครับหากเราย้อนไปเนี่ยนะครับเมื่อวันที่9พฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนจะมีการเลือกตั้งเนี่ยหนุ่มเอสเนี่ยเหมือนจะไปเป็นพิธีกรนะครับแล้วก็ไปร่วมอีเวนต์ในงานดีเบตการเมืองเนี่ยแหละจู่ๆหัวใจหยุดเต้นครับล้มลงไปนะครับมีการปฐมพยาบาลจนกระทั่งตอนนี้คุณผู้ชมแม้ว่าจะออกจากห้อง ICU มาแต่คุณหนุ่มเอสกันตพงศ์เนี่ยยังคงไม่ฟื้นเลยนะครับก็หมดสติไปตั้งแต่วันนั้น โดยคุณคริสติน่าเนี่ยก็โพสต์ IG นะครับประมาณว่าทุกวันเนี่ยฉันเปิดดูโทรศัพท์ในความทรงจำเก่าๆรอยยิ้มที่สดใสของคุณความรักที่คุณมีต่อครอบครัวดวงตาที่เปล่งประกายของคุณพร้อมที่จะพิชิตโลก ขอเพียงช่วงเวลาที่สวยงามตลอดหลายปีที่ผ่านมาและอธิษฐานทุกวันว่าสามารถสร้างความทรงจำใหม่ๆแบบนั้นได้อีกครั้งเรารักคุณมากนี่ครับก็คือคุณคริสติน่าภรรยาเนี่ยโพสต์ไว้นะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับก็มีการโพสต์ภาพจับมือกัน3คนพ่อแม่ลูกนะครับระบุแคปชั่นบอกว่า We walk with you the road may be difficult and long but we will be strong with you แปลเป็นไทยก็คือเราเดินไปกับคุณหนทางอาจจะยากลำบากและยาวไกลแต่เราจะเข้มแข็งไปกับคุณครับพร้อมกับโพสต์ภาพนะครับผู้ชมครับก็คือมือของคุณเอสเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มือของลูก รวมถึงมือของคุณคริสติน่า3คนพ่อแม่ลูกที่ จับมือกันไว้แน่นจะไม่ปล่อยมือจากกันก็เป็นภาพที่เห็นแล้วก็บีบหัวใจนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณเอสกันตพงศ์แล้วก็คุณคริสติน่าด้วยครับ